ครับ พอเรารู้ถึงโครงสร้างและความสัมพันธ์นะครับของฐานข้อมูล ก่อนที่เราจะเริ่มเจาะลึกไปนะครับในรายละเอียดนะครับ เรามา ทบทวนกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เราใช้เรียกนะครับ องค์ประกอบต่างๆของฐานข้อมูลนะครับ นะครับ ตารางข้อมูลนะครับ ตารางข้อมูลคือที่ที่เก็บข้อมูล แต่ละประเภทไว้รวมกันนะครับเราเรียกว่าตาราง table หรือเรียกว่าความสัมพันธ์ relation นะครับ ในส่วนของประเภท ที่เราเก็บข้อมูลไว้ อย่างเช่น ถ้าพูดถึงการเก็บข้อมูลประชากรแล้วกัน นะครับตั้งต้นด้วย ทุกคนก็จะมีรหัสบัตรประชาชน มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด สมมุติเก็บประมาณนี้นะครับ รหัสประจำตัวประชาชน นะครับเขาเรียกว่า attribute นะครับ ชื่อก็คือ attribute ชื่อ นามสกุลก็ attribute นามสกุล วันเกิดก็เป็น attribute วันเกิดนะครับ หรือถ้าเกิดเรามองเป็นลักษณะของเป็นตารางใน Excel เนี่ยนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนคอลัมน์แนวตั้งนั่นเอง ครับประเภทข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์แนวตั้ง ส่วนคอลัมน์แนวนอนนะครับ หรือเรียกว่า record หรือบางทีก็เรียกว่า tuple นะครับ ซึ่งจะเก็บข้อมูลของแต่ละคน นะครับถ้าเป็นข้อมูลประชากรอย่างที่เกริ่นไว้ตะกี้ก็จะเป็นเก็บรหัสบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ชื่อนามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ของตารางข้อมูลตารางอย่างที่บอกไว้มันว่ากันด้วยเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ แล้วความสัมพันธ์ของข้อมูลมันคืออะไรนะครับ ความสัมพันธ์ของข้อมูลก็คือ ความสัมพันธ์ที่บอกว่า ข้อมูลในตารางข้อมูลนี้ นะครับ อ้างถึง ตารางข้อมูล อื่นๆได้อย่างไร การอ้างถึงก็จะพูดถึงอ้างถึง address ที่อยู่นั่นเองนะครับ อย่างเช่น ถ้าพูดถึง ตารางข้อมูล นะครับ เก็บประชากรข้อมูลประชากรนะครับ สิ่งที่จะเชื่อมโยง นะครับ เป็นหลัก นะครับ ก็คือ เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เพราะอะไรนะครับ เพราะความเป็นเอกลักษณ์ของข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนซึ่ง นะครับ จะไม่ซ้ำกันในแต่ละบุคคล ชื่อซ้ำกันได้ นามสกุลแน่นอนซ้ำกันได้แน่ๆ วันเดือนปีเกิดนะครับ ในหนึ่งวันมีคนเกิด มากมาย แต่หมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยนะครับ จะถูกออกแบบไว้นะครับว่าไม่ซ้ำกัน ซึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกันนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า unique เนี่ยนะครับ จะถูกชี้เป็น key นะครับ เป็น key เขาเรียกว่า key หลัก นะครับ คีย์หลัก คีย์หลักนั้นนะครับ ก็จะอย่างที่บอกมีคุณลักษณะคือมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำนะครับไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับ และสามารถใช้เป็นจุดเชื่อมโยงไปกับตารางข้อมูลอื่นๆได้นะครับ ซึ่งในส่วนของคีย์หลักเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า super key นะครับคีย์หลัก ในส่วนของคีย์หลักนี้นะครับมักจะนะครับใช้เป็นในรูปของรหัส ไม่ว่าจะเป็นรหัสตัวเลขอย่างเดียวนะครับรหัสตัวเลขผสมกับตัวอักษรก็ได้นะครับแต่ในลักษณะการดีไซน์นั้นก็จะมีการดีไซน์รหัสเนี่ยให้มีลักษณะเฉพาะอาจจะจำกัดด้วยจำนวนหลัก หรือมีการวางตำแหน่งการผสมระหว่างตัวเลขกับตัวอักษรที่แตกต่างกันไปนะอันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับระบบที่ได้ออกแบบไว้นะครับนอกจากคีย์หลักแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมีคีย์อีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าคีย์คู่แข่งหรือว่า candidate key นะครับ ซึ่งคีย์คู่แข่งเนี่ยจะว่าไปเนี่ยนะครับ ก็คือคีย์ที่มีลักษณะคล้ายๆกับเป็น super key ได้ แต่ความสำคัญของ super key จะอยู่สูงกว่า มีความเป็นเอกลักษณ์มากกว่านะครับ โดยบางระบบฐานข้อมูลนะครับ มักจะใช้ super key คู่กับ candidate key นะครับ เพื่อที่จะยิ่งต่ออ่าเขาเรียกว่ายิ่งทำให้ข้อมูลใน record นั้นเนี่ยมีความเป็น unique มากขึ้นนะครับ ซึ่งในความเป็น candidate key เนี่ยอาจจะเอาไว้ใช้ดีไซน์ออกแบบเพื่อแยกประเภทกลุ่มของข้อมูลจากหลาย ๆ ตารางก็ได้ แต่ว่าโอกาสที่จะมีความซ้ำซ้อนนั้นเป็นไปได้ไหมก็มี แต่ถ้าเกิดเรามองดูในแง่ของ super key เนี่ยกฎหลักเลยคือห้ามซ้ำซ้อนนะครับ ต้องมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งสามารถที่จะแยกข้อมูลออกแต่ละ record ออกจากกันได้นะครับ ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ต้องไม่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 เว้นว่างไว้นะครับ หรือถ้าเกิดในในในศัพท์เขาเรียกว่า null N U L L null คือเป็นค่าว่างนะครับ และ candidate key เองเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเป็น primary key ได้นะครับ ถ้าองค์ประกอบของ candidate key นั้นสามารถที่จะแยกข้อมูลใน record ออกจากกันได้ชัดเจนนะครับ แล้วถามว่าในหนึ่งตารางข้อมูลเนี่ยสามารถมีคีย์หลักเนี่ยมากกว่าหนึ่งได้ไหมคำตอบก็คือมีได้ นะครับ ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่ควร จริงๆก็คือถ้าไม่มีจะผิดหลักของการสร้าง ตารางข้อมูลเพราะถ้าเกิดไม่มี ลักษณะของคีย์หลักในแต่ละตารางข้อมูลแล้วเนี่ยการอ้างอิงกับตารางข้อมูลอื่นๆเนี่ย จะทำได้ยากและโอกาสที่จะเกิดความซ้ำซ้อนของข้อมูลเนี่ยมีได้สูงนะครับ แต่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้อยู่ที่ผู้ดีไซน์ระบบเนี่ยจะดีไซน์ระบบให้รัดกุมอย่างไร นะครับ primary key ก็คือคีย์หลักนะครับที่เราใช้กัน นะครับคีย์หลักถ้านึกถึงก็คือเช่นรหัสสินค้ารหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ รหัส ออเดอร์ ที่สั่งมานะครับซึ่งรหัสนั้นจะถูกกำหนด เป็นค่าคงที่ไว้หรือจะเป็นค่าที่โปรแกรมเนี่ย ทำการ สร้างขึ้นมาแล้วรันไปตามลำดับก็ได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับในส่วนของคีย์หลักเนี่ย primary key เนี่ยก็เหมือนกับ super key ก็คือ โอกาสที่จะตัดต้องเป็นรหัสที่ไม่ซ้ำซ้อนกัน นะครับถ้าเป็นข้อมูล ชนิดเดียวกัน นะครับแต่ว่า primary key เนี่ยในส่วนของข้อมูลอย่างเช่น เลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยอาจจะอยู่ในหลายๆตารางก็ได้แต่ทุกอย่างมันจะสัมพันธ์ย้อนสืบสืบย้อนกลับมาหาตารางหลักที่มันอยู่ได้นะครับ นะครับ ถัดมาจาก primary key นะครับ แล้วก็จะมี secondary key นะครับหรือว่า key สำรองนะครับ secondary key คืออะไรนะครับคือกลุ่มของ ของข้อมูล ซึ่งมีมากกว่าหนึ่ง บางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำ primary key ได้ด้วย ข้อมูลข้อมูลเดียว เราสามารถที่จะเอาข้อมูลอื่นๆเนี่ยสอง สามหรือสี่ข้อมูลใน record นั้นนะประกอบกันเป็น primary key ก็ได้นะครับอย่างเช่น ถ้า รหัส อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นนักศึกษารหัสประจำตัวนักศึกษาถือว่าเป็น primary key อยู่ละ นะครับแต่ว่า ถ้าบางตารางนั้นไม่ไม่ได้กำหนดไม่ได้มี primary key อยู่ด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะเอาข้อมูลมาประกอบกันเป็น primary key ได้ไหม คำตอบก็คือได้ นะครับเช่น ชื่อกับนามสกุลประกอบกัน คงไม่มีนักศึกษาที่ชื่อกับนามสกุลซ้ำกันนะครับอยู่ในระบบ นะครับ แบบนี้ก็ได้หรือถ้าจะเอาให้ เข้มข้นกว่านั้นชื่อนามสกุลและตามด้วยเพศก็ได้หรือจะเป็นวันเดือนปีเกิดก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับระบบที่เราออกแบบไว้นะครับแต่ดีที่สุดแล้วเนี่ยนะครับดีที่สุดแล้วควรที่จะมีตารางหลักอยู่หนึ่งตารางเพื่อที่จะเก็บข้อมูลที่เป็น primary key นะครับลิงก์กับข้อมูลอื่นๆนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่มันเป็นข้อมูล unique ข้อมูลที่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและให้ตารางข้อมูลอื่นๆเนี่ย นะครับลิงก์ กับ primary key ที่อยู่ในตารางหลักนั้นออกไปนะครับจะเป็นการออกแบบที่ดี ในส่วนของการลิงก์ข้อมูลนั้นออกไปเนี่ยเราก็จะมีคีย์นะครับ ประเภทหนึ่ง ที่ลิงก์ออกจากตารางหลักไปหาตารางย่อยนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าคีย์นอกหรือว่า foreign key นะครับ foreign key ก็คือ เราอาจจะไม่ใช้ primary key ในการลิงก์ตารางข้อมูลนะครับแต่จะมีข้อมูลชุดข้อมูลสักอันหนึ่ง นะครับลิงก์ไปอย่างเช่น ข้อมูลในเรื่องของ กลุ่ม อย่างเช่น รหัสนักศึกษาเป็น primary key ของนักศึกษาชื่อนามสกุลนี้ และนักศึกษาคนนี้นะครับก็จะมีกลุ่มเช่นสาขาวิชาที่เรียนอยู่ ซึ่งเราสามารถที่จะเอา หมายเลขที่แสดงกลุ่มสาขาวิชาที่เรียนอยู่เนี่ยไปลิงก์กับตารางของคณะก็ได้ไปลิงก์กับตารางของวิชาก็ได้เหล่านี้เราเรียกว่า foreign key หรือว่า key นอกนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ เราควรจะมองให้ ออกถึงสิ่งที่เราจะใช้ปลายทาง ว่า เราจะเอาข้อมูลนั้นไปทำอะไรปลายทางมันจะย้อนกลับมาให้เราออกแบบตารางข้อมูลนั้นเนี่ยได้ตรง นะครับกับฟังก์ชันในการใช้งาน นะครับเช่นถ้าเราออกแบบโปรแกรมเพื่อ ดูยอดขาย นะครับเราก็จะต้องจัดวางลำดับนะครับของ จำนวนรายการสินค้านะครับเพื่อลิงก์เข้ากับลูกค้าแบบนี้เป็นต้น จะทำระบบทะเบียนของนักเรียนนักศึกษาก็จะต้องนำ ผลการเรียนนำรายวิชามาผูกกับผลการเรียนและผูกกับตัวนักศึกษาอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ ซึ่งผู้ที่วิเคราะห์ ระบบงานฐานข้อมูลเนี่ยถือว่ามีความสำคัญสูงที่จะต้องเข้าใจระบบการทำงานที่จริงที่แท้จริงกับเอาพุตที่อยากจะได้ว่าจะได้เป็นในรูปของรายงานในรูปของ รายงานรวมเป็นเชิงสถิติข้อมูลหรือว่าเป็นรายงานเชิงการพยากรณ์ ก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของบทนี้นะครับจะเป็นกล่าวถึงองค์ประกอบหลักๆนะครับสิ่งที่จะต้องมีอยู่ในตารางข้อมูลและที่สำคัญก็คือเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์จะเป็นความสัมพันธ์ แบบใช้คีย์หลักเป็นหลักเลยหรือว่าจะเอาความสัมพันธ์ในเรื่องของข้อมูลประกอบกันนะครับเป็นคีย์นอกเพื่อมาลิงก์ตารางข้อมูลแต่ละตารางก็ได้ นะครับ ซึ่งในบทนี้นะครับ ก็ เน้นในเรื่องของการเข้าใจระบบงานนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยจะต้องอาศัยประสบการณ์และก็การ ที่จะศึกษาไปในถึง การทำงาน ใน ระบบงานจริงๆที่ต้องใช้ เป็นหลักนะครับในส่วนบทนี้ก็ มีเท่านี้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการได้รับฟังบรรยายนะคะในเรื่องของการบริหารฐานข้อมูลนะคะและการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะคะวันนี้เราต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์สุทธิศักดิ์สุขำศรีเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาบรรยายในเรื่องของฐานข้อมูลการบริหารฐานข้อมูลและการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะคะหวังว่าผู้เรียนคงได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ